สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อสะดุดหูมากครับ ปีศาจตัวนั้นคือฉันเอง
อ่าชื่อน่าสนใจนะคะ
ใช่ครับ คือมันเป็นแนวคิดที่ชวนให้เรามองเข้าไปในใจตัวเองแบบ ไม่ใช่แค่ให้คิดบวกอย่างเดียว
อืมอืม
แต่ให้ทำความรู้จักกับด้านมืด หรือความคิดลบๆ หรือแม้แต่เรื่องเก่าๆ ที่มันยังวนๆ อยู่ในหัวเราเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ หนังสือเล่มนี้เอ่อมันมีความพิเศษตรงที่ว่าไม่ได้บอกให้เราปัดเป่าด้านลบออกไปนะคะ แต่เหมือนชวนให้เรายอมรับมากกว่าว่า เออ ความไม่สมบูรณ์แบบ ความกลัว ข้อบกพร่องต่างๆ เนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเราทุกคนแหละค่ะ
อืม
การทำความเข้าใจยอมรับมันเนี่ยแหละคือ คือจุดเริ่มต้นของการเติบโตทางใจจริงๆ
ครับผม
แล้วภาษาก็อ่านง่ายด้วยนะคะ คือมันช่วยให้เราแบบวางภาระที่ชอบโทษตัวเองลงได้บ้าง
น่าสนใจมากครับ ในหนังสือเขาจำแนกปัญหาต่างๆ ในชีวิตเราเนี่ยออกมาเป็นเหมือนปีศาจตั้ง สิบ ด้านเลยนะครับ
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ มีทั้งเรื่องความรัก การงาน การเงิน หรือแม้แต่การไม่รักตัวเองก็มี
ครอบคลุมเลย
แต่ว่าวันนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เนาะ เราลองมาคุยกันเน้นๆ สักสักสองประเด็นหลักๆ ดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ
เอาเรื่องใกล้ตัวมากๆก่อนเลย อย่างปีศาจการทำงานครับ
โอ้โห ประเด็นนี้เอ่อน่าจะโดนใจหลาย ๆ คนเลยนะคะ กับดักของการทำงานหนักมาก ๆ จนลืมพักผ่อนไปเลยเนี่ย
ใช่เลยครับ
เพราะอาจจะด้วยแรงกดดันเรื่องเงิน หรือความคาดหวังจากคนอื่นอะไรแบบนี้ มันบั่นทอนเราได้เยอะกว่าที่เราคิดมาก ๆ เลยค่ะ สุดท้ายก็อาจจะนำไปสู่ภาวะหมดไฟ เครียดสะสม
อือหือ
หรือบางทีไอเดียดี ๆ ก็หดหายไปด้วย
มีมุมหนึ่งในหนังสือที่ผมว่า เออ มันน่าสนใจดีครับ คือเรื่องการพักผ่อนเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่เรื่องทางกายภาพ หรือแบบเป็นรางวัลหลังทำงานหนักเท่านั้น
อ่าฮะ
แต่เป็นสิ่งจำเป็นเลยสำหรับการฟื้นฟูจิตใจด้วย คือมันมีประโยคที่ผมชอบมาก เขาบอกว่าไอเดียดีๆ เนี่ย มักจะมาตอนที่เราปล่อยให้ใจได้ล่องลอยบ้าง
อ๋อ จริงค่ะ
ไม่ใช่ตอนที่เราเคี่ยวเข็นตัวนี้ตลอดเวลา
ใช่เลยค่ะ เห็นด้วยมาก ๆ การพักผ่อนใจเนี่ยสำคัญไม่แพ้กันเลย แล้วหนังสือก็ยังให้มุมมองเกี่ยวกับปัญหาในการทำงานด้วยนะคะ
ครับ ยังไงครับ
คือไม่ได้มองว่าปัญหามาตัดสินคุณค่าของเรา แต่เหมือนเป็นเป็นบททดสอบมากกว่า
อ๋อ
เหมือนคำที่บอกว่าความยากลำบากไม่ได้นิยามตัวเรา แต่วิธีที่เราเอ่อรับมือกับมันต่างหากที่บ่งบอกความเป็นเรา
เข้าใจเลยครับ คือให้เราเชื่อมั่นในตัวเองเวลาเจองานยากๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แล้วเรื่องความกลัวล่ะครับ ความกลัวการเปลี่ยนแปลง อย่างบางคนกลัวเปลี่ยนงาน หรือกลัวเจออะไรใหม่ ๆ ที่ไม่คุ้นเคย อันนี้น่าจะเป็นกันเยอะ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้ก็มีพูดถึง หนังสือเขาชี้ว่าความกลัวพวกเนี้ยส่วนใหญ่มันเกิดในความคิดเราเองละค่ะ
อือหือ
จริง ๆ แล้วการเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องธรรมดามาก ๆ ของชีวิตเนาะ การที่เรามัวแต่ยึดติดกับความสบายหรือสิ่งที่คุ้นเคยเนี่ย บางทีมันก็ทำให้เราพลาดโอกาสเติบโตไป
เหมือนที่เขาว่าการเติบโตมันเริ่มตอนเราต้องกระเซาะกระสน ไม่ใช่ตอนสบาย
ใช่เลยค่ะ ประโยคนี้เลย มันท้าทายให้เรากล้าออกจาก comfort zone มากขึ้น
ๆขยับมาอีกเรื่องหนึ่ง ปีศาจความรัก อันนี้ก็คลาสสิกเลย การก้าวต่อไปหรือ move on หลังความสัมพันธ์จบเนี่ย หนังสือมีมุมมองน่าสนใจยังไงบ้างครับ
ค่ะ เรื่อง move on เนี่ยหนังสือมองเป็นทางเลือกที่เราต้องตัดสินใจเองเพื่อจะกลับมาดูแลตัวเองพัฒนาตัวเองต่อ
ครับ
แต่อีกจุดที่เอ่อดิฉันว่าน่าสนใจคือ มุมมองเรื่องความเสียใจซ้ำๆค่ะ
เสียใจซ้ำๆเหรอครับ
ใช่ค่ะ หนังสือเปรียบเทียบเหมือนกับการฉีดวัคซีนให้หัวใจ
โห เปรียบเทียบได้ดีจัง
ค่ะ คือไม่ได้มองว่ามันทำให้เราอ่อนแอลงนะ แต่เหมือนสร้างภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ให้เรามากกว่า ทำให้เราเรียนรู้ระวังตัวมากขึ้น รู้จักรูปแบบความสัมพันธ์หรือสัญญาณที่ไม่ดี เพื่อครั้งต่อไปจะได้ตัดสินใจได้ดีขึ้น
โอ้โห มุมมองเรื่องวัคซีนนี้เปิดโลกเหมือนกันนะครับ มันเปลี่ยน feeling ความเจ็บปวดให้เป็นการเรียนรู้ได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีประเด็นเรื่องคุณค่าในความสัมพันธ์ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ หนังสือจะย้ำเลยว่า อย่าเสียเวลากับความสัมพันธ์ที่เหมือนเราต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียว
อืม
หรืออยู่กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเราจริง ๆ ค่ะ เหมือนเราลงทุนเราก็ต้องดูผลตอบแทนใช่ไหมคะ
ครับผม
การให้ใจใครไปก็ควรจะเลือกคนที่เขาพร้อมจะดูแลรักษาใจเราด้วย
ซึ่งฟังดูแล้วทั้งเรื่องงานเรื่องความรักที่คุยกันมาเนี่ย มันก็เหมือนจะโยงปรับไปที่แกนหลักคือ ปีศาจการไม่รักตัวเองได้เหมือนกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ เชื่อมโยงกันหมดเลย การที่เราทำงานหนักไปหรือยอมอยู่ในความสัมพันธ์แย่ๆ มันอาจจะสะท้อนว่า เออ เรายังให้ค่าตัวเองไม่พอ หรือดูแลตัวเองไม่ดีพอหรือเปล่า
ประเด็นนั้นสำคัญมากค่ะ ท้ายที่สุดแล้วการที่เราเผชิญหน้ากับปีศาจต่างๆ เนี่ย ก็เหมือนการเดินทางกลับมาดูแล แล้วก็ยอมรับตัวเองในทุกๆ ด้านนั่นแหละครับ
อ๋อ นอกจากเนื้อหาหลักๆ แล้วนะคะ ในเล่มเขาก็จะมีแบบสอบถามสั้นๆ ให้เราทบทวนตัวเองตอนต้นๆ เล่มด้วย
อ๋อ มีด้วย
ค่ะ แล้วก็มีแบบทดสอบจิตวิทยาเล็กๆ น้อยๆ ตอนท้ายเล่มด้วย ช่วยให้เข้าใจตัวเองมากขึ้นไปอีก
เยี่ยมเลยครับ สรุปก็คือ ปีศาจตัวนั้นคือฉันเอง ไม่ใช่หนังสือที่บอกให้เราไปกำจัดด้านมืดทิ้ง
ใช่ค่ะ
แต่ชวนให้เราหันมาทำความเข้าใจ ยอมรับแล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับปีศาจในใจเรา ซึ่งหลาย ๆ ครั้งมันก็เกิดจากตัวเราเองนี่แหละ
ถูกต้องค่ะ การยอมรับนี้แหละค่ะ คือก้าวแรกของการเยียวยาและเติบโต
เป็นหนังสือที่ช่วยให้เรามองตัวเองด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้นจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ ลดการตัดสินตัวเองลงแล้วก็เพิ่มการยอมรับความเป็นมนุษย์ของเรามากขึ้น
สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยปีศาจตัวไหนในใจเราที่มันกำลังส่งเสียงดังที่สุด
อืม คำถามน่าคิดค่ะ
แล้วก้าวแรกที่เราจะลองรับฟังเสียงนั้นอย่างเข้าใจจริง ๆ เนี่ยแทนที่เราจะผลักไสหรือต่อต้านมันคืออะไร บางทีการทำความเข้าใจตัวเองอาจจะเริ่มจากตรงนี้ก็ได้นะครับ